อัดคลิปต้องนานไหมแม่งไม่เปิดให้อีกโอ้ แม่งไหม เอาใหม่ก็ได้ เรื่องมีอยู่ว่าแป๊บนึงนะ ผมจะเอาช่องที่มันเป็นวิวหลักแสนไปหาเจอใน YouTube เนี่ย เนี่ยวิวหลักแสนเนี่ย แล้วก็ขอลิงก์ช่องมาใช่ไหม เขาให้โอนมาเอ้ยลิงก์ช่องอยู่ไหนวะ มีการบอกไม่ไว้ใจไม่ต้องเอาด้วยเออกูไว้ใจได้ไงวะ ด้วยคำหวานล้อมหมอมั้ง เนี่ย เดี๋ยวนะ มีไร้สาระด้วยเชื่อได้ไงว่าคำพูดขนาดนี้ โอ้ เนี่ย มีสลิปบอกเงินไม่เข้าด้วยเนาะ เบอร์เนี้ยเบอร์เนี้ยใครเห็นก็อืมระวังด้วยละกันเบอร์ เบอร์อะไรวะ มันนะ ศูนย์แปดศูนย์เก้าเจ็ดสองสองหนึ่งห้าเจ็ด เดี๋ยวมีโทรปั่นแน่นอน เขาบอกให้เช็คเงินเนี่ยเช็คของพี่ก่อนโอ้โห เงินไม่เข้าเห็นไหม เนี่ย มีหลักฐานการโอนแล้วก็อยาก เนี่ย อันนี้คือแบบทำไงไม่รู้ เงินถ่ายตอนเงินไม่เข้าได้ไงวะ
ไอ้หน้า
แต่มาเข้าช้าแล้วก็อย่างเงี้ย เนี่ย ห่วงแต่เงินเงินครับฮัลโหลไม่ใช่ใบไม้ฮัลโหล แหมสัสบิดคมๆเลยนะเดี๋ยวเจอกัน ลพบุรีเนี่ย เนี่ย ขนาดยังไม่บล็อกอำเภอเมืองลพบุรี เนี่ยอยู่ลพบุรีด้วยนะ แล้วก็เนี่ย แล้วมันก็ตอบตอนเรียนเนี่ย อ๋อแล้วก็บิดคมๆตอนแรกบอกเป็นแอคอ้างนู่นอ้างนี่อะนะเออ อย่าไปเชื่อแล้วกันถ้าโดนกดดันก็ตอนนั้นโดนกดดันอะก็เลยไม่ได้คิด ไม่ได้คิดอะไรอะ ก็นั่นแหละ
ไอ้หน้า
ก็นั่นแหละ โอ้ เวลาโดนกดดันไม่ต้องไปโอนนะเพราะว่า กดกดดัน ใครกดดันไม่ต้องโอนทันทีอ่ะเพราะว่า ก็ตามนั้นแหละมันไม่ใช่ทุกคนหรอกนะ กลางตอนแรกกลางเขามีปัญหากันไงก็เลยแบบเนี่ย แล้วไอ้นี่เริ่มชัดละ เริ่มอ้างว่าเฟซซื้อมาขาย จากคำพูดก็ดูเจ้าของเรื่องคิดว่ากูโง่เหรอครับฮัลโหลถามแค่เนี้ย
จับผี
คิดว่ากูโง่เหรอครับฮัลโหล เนี่ย บอกมี ไอ พี ตอนแรกหา ไอ พี ได้แล้วนะ แต่อยู่ดีๆเซฟไว้มันหายไปไหนไม่รู้แล้วก็อ้าง ก็ให้คาเด็ดพิกาใช่ไหมเออ ถ้ามีบั๊กอื้อหือ อันนี้คือเดือดสุดแล้วอะ คาเด็ดใหม่อย่าพูดเยอะเนี่ยเงินเก่ง ก็ตามนั่นแหละ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้ อันนี้คือเพื่อนพิมพ์หมดเลยนะเนี่ย เนี่ย หาเงินเองเนี่ย ด่าไงให้เข้าตัว เออจริงนะ ด่าคนอื่นขยะสังคม แต่ที่มึงทำอะครับ ขยะชัดๆนะครับผม ใครทำก็หยุดเถอะฮัลโหล ขยะด่ายังไงให้เข้าตัวเองวะ อยากเจอด้วย อยากเจอด้วย ว่าฉันต่ำมึงนะเป้า มึงอะครับฮัลโหล คุณนะครับ คุณ คุณอะ มึงอะ มึงอะ สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงอะ มึงโกงอะ มึงอะขยะชั้นต่ำ ทุเรศขาดทุย ก็ประมาณนี้แหละ เนี่ย เอ้า เชี่ย ไม่เป็นไร ก็พอดีว่าคัดลอกลิงก์เฟซให้แล้วอ่ะ เดี๋ยว ทิ้งลิงก์เฟซให้ละกัน ทีนี้มีแค่นี้แหละครับผม ร้อยหกสิบ ถือว่า ร้อยหกสิบเสียบ ร้อยหกสิบเสียไปก็มีคลิปไว้ไอ้นี่ละกัน ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย